ครับหนูว่าหว่านปุ๋ยครับ หนูว่าหว่านปุ๋ย
ครับ
หว่านปุ๋ยที่นาข้าวครับ
ที่ยโสธรเนาะ
ได้ครับ
หนูได้อะไรลูก
หนูได้ตกปลา
หนูได้เบ็ดเนาะ
จ้า
โอเคโอเค วันนี้พ่อพามาชมทุ่งนานะครับ ทุ่งนาเนาะนี่ภูมีหอยด้วยลูก มาดูหอยนี่ลูก นี่ไปจับหอยมาไป ไปจับหอยเนี่ยหอยเนี่ยน้องผาจับนั่นน่ะอยู่ตรงนั้นลูกมีหอยด้วย
พ่อใครเอาเบ็ด
เอาเบ็ดเขี่ยก็ได้ วันนี้พามาชมบรรยากาศทุ่งนานะครับ หลังจากที่เรา ไถหว่านแล้วก็ปล่อยให้เขาโตตามธรรมชาตินะครับ อันนี้ข้าวที่ปลูกเป็นข้าวหอมมะลินะครับ ตรงเนี้ย กับลูกชายไถนาแล้วก็หว่านตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้น้ำเต็มท้องนาเลยนะ น้ำเต็มท้องนาเลย วันนี้ได้ยินเสียงน้ำไหลด้วยนะวันนี้ก็พาลูกชายมาเดินชมทุ่งนา ปู ทักทายหน่อย โบกมือทักทายหน่อย สนุกไหม
สนุก
สนุกเนาะนี่เนี่ยฮะ บรรยากาศครับวันนี้ใกล้จะค่ำแล้วเนี่ยพามาชมฮะ ตัดหญ้าด้วยแล้วก็ ว่าจะหว่านปุ๋ยแล้วแหละสักพักเดี๋ยวก็จะหว่านปุ๋ยแล้ว นะฮะพามาชมบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา นี่เลยข้าวยังไม่ตั้งท้องนะครับข้าวตอนนี้กำลังงามงามได้ที่เลยนะฮะ ตอนนี้กำลังหัดให้ลูกชายตกเบ็ดนะฮะเนี่ย ไง นี่ทำอย่างนี้นะลูกเนาะทำอย่างนั้นนะตกเบ็ดเนาะอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง ตกเบ็ดนะ โอเคไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อพาไปขุดไส้เดือนโอเคไหม
โอเค
โอเค ถ้างั้นก็วันนี้เราพอแค่นี้ก่อนเนาะ โอเคเนาะ โอเคโอเคชมทุ่งนาไปเรื่อยๆครับโอเค
พ่อครับหนูเห็นปลา
เห็นปลาด้วยเหรอลูกเห็นหอยไหมเห็นหอยไหม นี่หอยหอยหอยไปจับหอยมาดูดินี่หอย อันนี้เราเจอหอยด้วยนะครับ
ไหน
นี่หอย
หอยหมี
หอยอะไรลูกมันยังไม่ตายนี่หอยนาครับหอยนา จับตัวมันเป็นเลยนะ หอยนา โอเคครับ ไปแล้วครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับสวัสดีครับ